เรตติ้งสูงมากค่ะ ชาติพยัคฆ์ คมนักเลงปะทะกับรากแก้วค่ะ เปิดเรตติ้งละครข่าวในล็อตวันพุธพฤหัสบดีนะคะ ของ2ช่องยักษ์ใหญ่สำหรับวิก3และวิกหมอชิตเรตติ้งประจำวันพฤหัสบดีค่ะ ในวันที่ 9 พฤศจิกายน ต้องบอกว่าเริ่มจากผลงานรากแก้วนะคะ เป็นดราม่าสุดเข้ม ที่พลิกบทบาทครั้งสำคัญ หญิงรักหญิงของคริสหอวัง ประกบคู่กับก้าวสุภัสรา ร่วมด้วยพีทและหลุยส์สกอต เรตติ้งนี่คว้าไปได้อยู่ที่ 2.3 ค่ะ เรื่องราวนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนเห็นแล้วเนี่ยก็สนุกตามไปด้วยเลย ถัดมานะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องคู่แข่งกันค่ะจากทางวิกหมอชิตนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าวิกหมอชิตเองก็ไม่ได้ยอมแพ้เช่นเดียวกันนะคะ ส่งชาติพยัคฆ์ คมนักเลง การพบกันของเข้มหัสวีประกบคู่กับฮาน่าจับคู่กันบู๊สุดดุเดือด ซึ่งเรตติ้งเองก็ดีไม่เบาค่ะ อยู่ที่ 7.1 กันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าแต่ละเรื่องเรตติ้งในวันพุธพฤหัสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการของงานละครไทยอย่างมากค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองช่องในการสร้างฟอร์มยักษ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ